ร่มยาวตอนเดียว 14 ก้าน ยี่ห้อธนาค้าร่มรวย คุณภาพแข็งแรงทนทานเกรดพรีเมียม รุ่นนี้มี 3 แบบ 3 สไตล์ ให้คุณลูกค้าได้เลือกสั่งซื้อเพื่อไปแจกเป็นของชำร่วยในงานต่างๆกันนะคะ รุ่นแรกได้แก่ร่มสายรุ้ง รุ่นนี้สีสันสดใสสวยงาม ด้านในมี UV สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนะคะ แกนกลางตัวนี้แน่นหนามาก มาพร้อมด้ามจับแบบงอที่ถนัดมือสุดๆไปเลยนะคะ รุ่นต่อไปนะคะเป็นรุ่นลายสก๊อตนะคะโอ้โหลายสก๊อตตัวนี้สุดเรียบหรูอลังการนะคะ สั่งซื้อไปแจกงานไหนไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ คุณภาพแข็งแรงทนทาน เป็นปุ่มกดนะคะแบบออโต้กดและสามารถกางได้เลยใช้งานง่ายสุดๆ เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยนะคะ ที่เราจะต้องเจอแดดในทุกๆวันนะคะ มี UV กันแดดกันฝนได้ ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานที่เราสามารถใช้งานกันได้ทั่วๆไป คุณภาพแข็งแรงทนทานเกรดพรีเมียม ก็เรียกได้ว่าเป็นสินค้าขายดีของบริษัทธนาค้าร่มรวยเลยนะคะ ต่อมานะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ เป็นขอบสก๊อตนะคะ มีสีพื้นตัดขอบสก๊อตสุดเรียบหรู สามารถใช้แจกได้ทุกเพศทุกวัยแจกได้ในทุกๆงานทุกเทศกาลนะคะ แข็งแรงทนทานเหมาะมากที่จะนำไปแจกเป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆ ของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียมนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้สามารถสกรีนโลโก้ได้อีกด้วยนะคะ มีหลายๆ หน่วยงานต่างๆ ธนาคารต่างๆนะคะ ห้างร้านต่างๆนะคะที่นำรุ่นนี้ไปสกรีนโลโก้เพื่อโปรโมททำโปรโมชั่นนะคะ ร่มก็ถือว่าเป็นการโปรโมทที่ดีมากๆเลยนะคะ ขายส่งยกลังรุ่นนี้ 1 ลังบรรจุ 60 คัน ขายส่งเพียงคันละ 60 บาทเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นร่มยาวเกรดพรีเมียมที่แข็งแรงทนทานและคุ้มค่าสุดๆนะคะ ต้องรีบๆสั่งซื้อไปแจกแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ธนาค้าร่มรวยโทร 0891246230 และ 0824477555 นะคะ
ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่ม นึกถึงธนาค้าร่มรวย